อ้าวอีดอกมาแล้วเหรอ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ อารมณ์ค้างอีดอก นานๆนานๆกูจะ on นานๆกูจะลง วันนี้ไม่ลงนะแหละอยู่กับบัดดี้ชีหมา เป๊ะบ้ามุมละสวยเนาะ
ตอบมาแล้ว
ฮะ ใครวะ งงว้ายเกือบแล้วไหมล่ะแป๊บหนึ่ง ทำไรเอามันก็ตอบสิ <laughs> จะเต้นอ่ะอารมณ์ค้าง คืนนี้ไปต่อเปล่า ตาสายไปอีดอก ของแท้ทั้งหน้าตั้งแต่ปากจมูกหน้าผาก คางคุณคนเดียว <laughs> เหี้ยอย่ากัดกูสิ ไปแล้วเฮียเพอ จุ๊บ